มันมีแต่ว่านะคะชาวบ้านก็คิดว่าไฟไหม้
มีใครได้ยินเฟิร์สไหมครับ
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงโปรดสั่งให้ประดับธงอันนี้ทุกปี เพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์
เอาบุญมาฝากด้วยนะ ได้เลยครับทุกคน
ใคร
ไลฟ์สดอยู่ครับ
ไลฟ์สดใน TikTok ครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับ
โอเคไหมคะ
ยังไหวครับพี่โบ
โอเคครับผม
ไหวใช่ไหมคะ
ไหวสบายครับ
ดูสิคะ
ดีครับ ดีนะที่ไม่เป็นลม <laughs> ดีครับ
ไหวไหมคะสองคนนั้น
ดี ดีที่ไม่เป็นลม <laughs> สัญญาณเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ
ไหวค่ะ
ขึ้นที่สูง เล่นของสูง น้องไม่เห็นเหนื่อยเลย ทำไมเราเหนื่อย
เราแก่
เราแก่แล้ว
ตามวัยเลยเหรอ
เฮลลี่เหนื่อยไหมเฮลลี่เดินเองเปล่า
ตามสังขาร
ไหวไหมครับวัยรุ่นไม่ไหวครับ แก่แล้ว
ใช่จีทูไลฟ์ ที่อ่าเทรียไอ้แคลรี่ เดินเองหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาบุญไปฝากนะครับทุกคน คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ พรุ่งนี้รอเจอทุกคนอยู่นะครับ ที่เชียงใหม่ ใครว่างมาเจอเฟิร์สกับพี่โชนะครับ
น่ารักจัง
เดี๋ยวนี้เอาบุญมาฝาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยัง อายเหรอ อายเหรอ
ไม่ต้องอาย
สวัสดีครับ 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 ถึงแล้วนะครับ เหงื่อแตก ห้าร้อยขั้น
เฟิร์สเฟิร์สขอแผ่นทองหน่อยจ้ะ
แผ่นทอง โอเคครับ
เอาปิดยังไงวะ
นี่ครับ
ร้อนอะพอปิดปุ๊บร้อนเลยอ่ะ
ร้อนครับ พี่โชว์ร้อนไหม
ไม่เหลือครับ
<laughs> ไม่เหลือ
หน้าฉ่ำครับ
อาบน้ำไหม
หน้าฉ่ำแต่ว่าตัวแฉะ
นี่ครั้งแรกครับผม มาวัดแบบ ที่สูง
ระวังระวังเดี๋ยวหงายหลังลูกมันเป็น
น่ารัก
เครื่องก็ร้อนฉ่ำเลย สัญญาณหายละสุด
เครื่อง เครื่องจะน็อกแล้ว